ชน
แล้วนี่เจ้าของวันเกิดหายไปไหนเนี่ย
รอแป๊บนึงแกเดี๋ยวก็มาละ นี่แกชิมคัพเค้กนี่อร่อยมากเลยนะ
เอ้าเป็นไงเจ้าของวันเกิดมาแล้วทุกคน
เย้ มาได้สักทีโห
สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รัก
มากนะ
สุขสันต์วันเกิดนะเพื่อน
ขอให้มีความสุขมากๆเลยนะบอส
ขอบใจมาก ไฟ ยืมตัวตาแป๊บนึงดิมีเรื่องจะปรึกษาหน่อย
อ๋อได้ดิเพื่อนสวัสดีเพื่อน
นี่คุณมีอะไรจะคุยกับฉันเหรอ
ไม่มีอะไรอ่ะแต่รอก่อนนะ30 วิ
แล้วทำไมต้องรอด้วยอ่ะ
นี่เป็นไง โคตรเหมาะมือเลยว่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ คือว่าฉันงงไปหมดแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ไม่มีอะไร ก็แค่ต้องรอ โอเคพร้อมแล้วไปกัน
อ้าว มากันแล้วเหรอเมื่อกี้เนี่ยมีอะไรกันหรือเปล่าคะ
มาทุกคน เรามาฉลองกันต่อดีกว่าส่วนแก้วนี้ของที่รักนะครับ ส่วนแก้วนี้เพื่อบอส <laughs> ชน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 
นานแค่ไหนแล้ว ที่สองคนแอบมีอะไรกันมันนานแค่ไหนแล้ว
เฮ้ยบอสนี่มึงกำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ยกูไม่เห็นเข้าใจเลย
ไม่เข้าใจใช่ไหม มึงไม่เข้าใจใช่ป่ะมือมึงเปื้อนสีจากอะไรมึงบอก
ใจเย็นก่อนคือ ถนนตรงข้ามมีสิ่งก่อสร้างอ่ะกูได้ไปจับโดนอะไรสักอย่างก่อนมาที่นี่อ่ะ
สิ่งก่อสร้าง โอเค เดินไปกับสิ่งก่อสร้าง ก่อสร้างที่ไหนละ บิวอินภายในกันหรือยัง
บอส นี่มันอะไรกันอ่ะฉันว่านายเนี่ยควรจะอธิบายเรื่องนี้ให้เราฟังกันหน่อยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นพี่ถามหน่อยไข่มุกมันเกิดอะไรกับความรักของเราเหรอ
พี่บอสพี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง
เฮ้ยบอส เป็นอะไรเนี่ยบอส เฮ้ยบอสเฮ้ยบอส
สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รักเซอร์ไพรส์
นี่ไข่มุก หนูใส่อะไรในแก้วพี่อ่ะ
พี่บอสพี่พูดอะไรอ่ะ
นี่ หนูคิดว่าพี่จำไม่ได้เหรอว่าหนูนอกใจพี่อยู่
หนูเนี่ยนะ พี่พูดอะไรเนี่ย
ก็พี่ทาสีไว้ที่สะโพกหนูอ่ะแล้วมือไอ้ไฟมันก็เปื้อนไงคิดว่าพี่โง่เหรอไข่มุก
เดี๋ยวนะคะชุดไหนอ่ะ
ชุดไหนอ่ะ นี่ไงไอ้ชุดเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมไม่มีวะ ไข่มุก แล้วทำไมหนูมาเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่วันนี้
โธ่พี่บอสก็วันนี้เนี่ยมันวันเกิดพี่ไงคะ
เฮ้ย จริงด้วยวะ
พี่บอส พี่เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่สบายหรือเปล่า
อ๋อพี่อาจจะคงแค่ฝันไปอ่ะแต่ขอบคุณสำหรับเค้กนะงั้นเดี๋ยวพี่เข้าน้ำก่อน ตั๊กแฟนคุณกำลังเล่นชู้กับเมียผมอยู่
อะไรนะ
ก็ผมจับได้เมื่อวานตอนที่ปาร์ตี้วันเกิดผมอ่ะ
ฉันว่าไม่ใช่หรอกมันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได้สิและที่ผมหลับไปไม่รู้เรื่องก็เพราะว่าเขาต้องการให้ผมคิดว่าผมเนี่ยคิดไปเองไงล่ะ
บอส นี่นายต้องใจเย็นๆก่อนนะแล้วก็ตั้งใจฟังฉันให้ดีเมื่อวานอะไม่มีงานวันเกิดอะไรทั้งนั้นเพราะว่าวันเกิดของนายอะคือวันนี้ นี่ไง ฉันกับไฟเนี่ยเตรียมของขวัญวันเกิดไว้ให้นายแล้ว ฉันว่านายเนี่ยควรจะพักผ่อนให้เยอะๆนะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่ามันจะเชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย ไอ้โง่เอ้ย
พี่บอกแล้วไง ว่ามันต้องได้ผลนะ ทีนี้ไม่ต้องกังวลแล้วนะ คนสวยพี่
งั้น เดี๋ยวเราเนี่ย เจอกันอีกทีในงานวันเกิดตอนเย็นนะคะ แล้วพี่เนี่ยอย่าลืมของขวัญด้วยล่ะ
โอเคครับ
เฮ้ย
หวัดดีไข่มุก
นี่อะไรเนี่ยแกเป็นใครอ่ะ
ฉันก็เป็นใครสักคนหนึ่งที่พวกเธอรู้จักไง ตอนนี้เนี่ยเธอกำลังนอกใจสามีเธออยู่ใช่ปะหลักฐานเนี่ยอยู่ในมือฉันแล้วนะ แล้วคนที่จะรู้เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีเพื่อนร่วมงานครอบครัวแล้วก็สามีเธอไง
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ อย่าทำแบบนี้เลยนะฉันว่าเรามาตกลงก่อนดีกว่าแกต้องการอะไรอะ
สารภาพทุกอย่างกับบอสอะ
อะไรนะ
ฉันจะให้โอกาสเธอเนี่ยจบเรื่องนี้แบบเงียบๆคนเดียว แต่ถ้าเธอไม่ทำเนี่ยคลิปนี้ก็อาจจะเผยแพร่สู่สาธารณะก็ได้นะ
เอ้ย ไม่เดี๋ยวนะ ฉันตกลงก็ได้ โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนวะเนี่ย พี่บอส ฉันนอกใจพี่มาหน่อยพี่ไฟ แล้วฉันก็คิดว่าพี่น่าจะจับได้อะฉันก็เลยสร้างเรื่องพี่คิดว่ามันเป็นแค่ความฝันอะ พอใจแกหรือยัง
ฉันอะพอใจ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะพอใจหรือเปล่านะ
พี่บอส
ตั๊ก
บอส เมื่อวานที่นายล้มลงกับพื้นน่ะไข่มุกเขาโกหกว่านายอะป่วยหนักแต่ว่านายไม่รู้ตัว
ผมป่วยหนักงั้นเหรอ
ใช่ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าไม่อยากให้นายเนี่ยต้องกังวลกับช่วงสุดท้ายของชีวิตที่เหลือ ก็เลยต้องปิดบังเรื่องนี้เอาไว้ แล้วที่ฉันต้องโกหกนายเนี่ยก็เพื่อตามแผนของพวกเขาไง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะไหนๆวันนี้ก็วันเกิดของนายเนี่ยฉันมีของขวัญสุดพิเศษจะให้นายด้วย อยู่ในกล่องนี่ไง
ที่รักที่รักที่รัก ที่รัก หนูผิดไปแล้วอ่ะพี่ยกโทษให้หนูได้ไหมนี่หนูสัญญานะว่าหนูจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลย
หยุดพูดได้แล้วนะ หลบไป บอกให้หลบไปไง
นี่คือเอกสารในการหย่าแล้วก็หลักฐานการฟ้องหย่าทั้งหมดของนาย ส่วนพวกเธอสองคนเนี่ย คุณตำรวจคะเข้ามาได้เลย จับพวกมันเลยค่ะ
นี่ที่รักแจ้งตำรวจมาจับพี่ทำไมเนี่ย
ก็เพราะการที่เอาสิ่งแปลกปลอมใส่ในแก้วให้คนอื่นกินจนหมดสติเนี่ยมันเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรง
โอ๊ย
แล้วอีกอย่างนึงนะ อย่ามาเรียกฉันว่าที่รักอีกออกมาจากคุกก็ช่วยเซ็นใบหย่าให้ฉันด้วย
ที่รักหนูฟังพี่อธิบายก่อนนะเฮ้ยคุณตำรวจครับปล่อยผมครับคุณตำรวจ
ปล่อยฉันนะเว้ยปล่อยพี่บอสปล่อย
ไข่มุก หนูรู้ไหม หนูทำให้วันเกิดปีนี้พี่พิเศษมากเลยนะ ถ้าพี่เลือกเกิดได้เนี่ย ขอไม่เกิดมาเจอผู้หญิงเจ้าชู้แบบหนูอีก จำมันไป
ปล่อยฉันนะเว้ยปล่อยพี่จะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะปล่อย